โรงเรียนบ้านเลิงบัวเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 3 ตั้งอยู่บนเนื้อที่ 6 ไร่ 3 งาน 5 ตารางวา อยู่ในเขตหมู่ที่ 4 บ้านเลิงบัว ตำบลเลิงใต้ อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม มีบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 8 ท่าน นำโดยนายประยงศรีทรัพย์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองกุงวันดีประชาสรรค์ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเลิงบัว จัดการศึกษาเพื่อบริการชุมชน ในเขตบริการของโรงเรียน 2 ระดับคือ ระดับก่อนประถมศึกษา และระดับประถมศึกษา มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 67 คน ผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ 5 มาตรการ มาตรการที่ 1 มาตรการด้านการป้องกัน โรงเรียนบ้านเลิงบัวได้ดำเนินการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ในห้องเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ได้จัดประกาศ และมอบรางวัลหรือเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่นในทุกๆเดือนตลอดปีการศึกษา 2566 ได้มีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 7 มาตรการ มีการกำหนดนโยบายของสถานศึกษา มีการบริหารจัดการในสถานศึกษา มีการจัดสภาพแวดล้อม เพื่อการสอดแทรกความรู้ในการเรียนการสอน และกิจกรรมนอกหลักสูตร การดูแลช่วยเหลือนักเรียน และนักเรียนมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีกิจกรรมร่วมกันระหว่างสถานศึกษากับชุมชน ซึ่งโรงเรียนบ้านเลิงบัวได้จัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามก อนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท ได้แก่ กิจกรรมการแข่งขันกีฬาศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษาเครือข่ายโกสัมพี การอบรมคุณธรรมจริยธรรมโดยพระภิกษุสงฆ์ กิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา กิจกรรมวันไหว้ครู วันแม่แห่งชาติ วันเด็กแห่งชาติ วันปีใหม่ กิจกรรมการเดินรณรงค์เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก กิจกรรมให้ความรู้เพื่อการป้องกันยาเสพติด จากหน่วยงานสถานีตำรวจ กิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือสามัญและยุวกาชาด กิจกรรมการเยี่ยมบ้านนักเรียน กิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพการปลูกผัก กิจกรรมค่ายวิชาการ ส่งเสริมทักษะความเป็นผู้นำและกล้าแสดงออก และกิจกรรมการแข่งขันกีฬาสานสัมพันธ์ชุมชนป้องกันยาเสพติด ร่วมกับชุมชน และองค์การบริหารส่วนตำบลเลิงใต้ มาตรการที่ 2 มาตรการด้านการค้นหา สถานศึกษามีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล โดยการออกเยี่ยมบ้าน มีการคัดกรองจำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า ทุกภาคเรียน และมีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติดในระบบคาทัส ปีการศึกษา 2566 มาตรการที่ 3 มาตรการด้านการรักษา สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัดรักษา แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน กำหนดขั้นตอนการดำเนินงาน มีเครือข่ายในการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่น และรายงานผลการดำเนินงาน และสถานศึกษายังมีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน กำหนดขั้นตอนการดำเนินงาน พร้อมกับการให้คำปรึกษา มาตรการที่ 4 มาตรการด้านการเฝ้าระวัง สถานศึกษามีตู้เสมารักษ์ที่หน้าอาคารหนึ่ง พร้อมช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ในการรับเรื่องราวร้องเรียน หรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาท และรายงานผลการดำเนินงานแก้ไขปัญหาอย่างต่อเนื่อง สถานศึกษามีการจัดตั้งชุมนุมคลินิกเสมารักษ์ป้องกันปัญหายาเสพติด โดยดำเนินการจัดตั้งชุมนุม รับสมัครนักเรียน ดำเนินกิจกรรมทุกวัน และการสรุปผลของการทำกิจกรรม มาตรการที่ 5 มาตรการด้านการบริหารจัดการ สถานศึกษามีการกำหนดนโยบาย ยุทธศาสตร์ วิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข กำหนดมาตรการพร้อมแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน 3 ระดับ สถานศึกษามีคณะกรรมการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนบ้านเลิงบัวได้มีการจัดทำบันทึกข้อตกลงร่วมมือ MOU กับภาคีเครือข่ายได้แก่ สถานีตำรวจภูธรโกสุมพิสัย เครือข่ายผู้ปกครอง สถานประกอบการร้านค้า องค์การบริหารส่วนตำบลเลิงใต้ และเครือข่ายโรงเรียน ได้แก่ โรงเรียนบ้านดอนเมืองประชาสรรค์ และโรงเรียนบ้านกอกหนองผือ และได้มีการดำเนินกิจกรรมร่วมมือกับภาคีเครือข่ายได้แก่ กิจกรรมกับเครือข่ายสถานีตำรวจภูธรโกสุมพิสัย กิจกรรมกับเครือข่ายชุมชนผู้ปกครอง กิจกรรมกับเครือข่ายโรงเรียนต่างๆ การพัฒนาวัดในวันสำคัญทางศาสนา กิจกรรมกับเครือข่ายองค์การบริหารส่วนตำบลเลิงใต้ และโรงเรียนบ้านเลิงบัวได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการติดตาม กำหนดปฏิทินการกำกับติดตาม ประเมินผล บันทึกการกำกับติดตามและประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข และการที่โรงเรียนบ้านเลิงบัวได้เข้าร่วมโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข เนื่องจากได้เล็งเห็นถึงความสำคัญที่จะส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรมให้เกิดขึ้นในตัวนักเรียน ควบคู่ไปกับการมีความรู้ที่ดี มีภูมิคุ้มกันในตัวเอง ใช้ชีวิตอยู่ได้อย่างปลอดภัย ห่างไกลจากยาเสพติด มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สามารถนำความรู้ไปสู่ชุมชนเลิงบัว เพื่อต่อต้านยาเสพติดและอบายมุขในสังคมได้ จึงได้ใช้รูปแบบเลิงบัวโมเดล ควบคู่ไปกับหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา นั่นคือ หลักสังคหวัตถุ 4 ประกอบไปด้วย ทาน ปิยวาจา อัตถจริยา และสมานัตตตา การดำเนินการทุกขั้นตอนจะอยู่ภายใต้องค์กร ที่จะเป็นตัวขับเคลื่อนการทำงานให้เป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ ที่ต้องมีการสร้างความเข้าใจ ให้ทุกส่วนได้รับทราบตรงกัน เพื่อข้อมูลที่ถูกต้อง เมื่อเข้าใจแล้วก็ดำเนินกิจกรรมทั้ง 4 ด้าน ด้านวิชาการ ด้านอารมณ์และจิตใจ ด้านสังคมเครือข่าย และด้านพฤติกรรม เป็นไปได้อย่างราบรื่นภายใต้กระบวนการกลุ่ม สุดท้ายแล้วนั้น ถ้าหากดำเนินการได้ดี ผลที่สะท้อนออกมาก็ย่อมดีตามไปด้วย โดยเริ่มต้นจากความมีจิตอาสาของพี่ที่สอนน้อง ที่ถือเป็นการถ่ายทอดวิถีเลิงบัวที่งดงาม จากรุ่นพี่สู่รุ่นน้อง ได้ปฏิบัติสืบต่อไป นอกจากนี้นักเรียนยังแบ่งเบาภาระงานให้กับคุณครู ผู้ปกครอง สร้างความผูกพัน จิตสำนึกรักบ้านเกิดของตนเอง อย่างยั่งยืน และเป็นแบบอย่างที่ดีต่อไป